ป่าสมิงดำตอนที่14ตอนจบ แต่ก่อนที่สัตว์นรกจะเพ่นผลจนทะยานมาถึงตัวของพลานคมพลันนั้นปรากฏเงาดำวูบหนึ่งพุ่งวาบออกมาจากทางพุ่มไม้ที่อยู่ทางด้านข้างของพลานคมที่ห่างออกไปประมาณ2 วา กระโจนเข้าใส่ร่างของพลานคมจนล้มกลิ้งไปด้วยกัน จึงเป็นเหตุให้สัตว์นรกที่พุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของพลานคมจู่โจมผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากเป้าหมายอย่างหวุดหวิดเฉียดฉิว ร่างของพลานคมที่ถูกเงาดำพุ่งเข้ากอดรัดพากันกลิ้งตัวไปตามพื้นดินหลายตลบ เมื่อหยุดยั้งร่างลงพลานคมจึงเพ่งมองเจ้าของร่างที่ปรากฏกายออกมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ที่คับขันให้กับตน เมื่อร่างนั้นประจักษ์ชัดต่อสายตาพลานคมต้องอุทานออกมาอย่างเหลือเชื่อใครไม่เชื่อถือต่อสายตาของตนเอง ธง ผู้ที่ปรากฏตัวออกมาคือพลานธงจริงๆเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อพลานธงถูกผลักไสลงสู่ลำธารที่เต็มไปด้วยฝูงจระเข้ยักษ์ทั้งฝูง เป็นไปไม่ได้ที่พลานธงจะรอดชีวิตกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่เหตุการณ์ที่เหนือล้ำความคาดหมายสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆและมันได้เกิดขึ้นแล้วกับพลานธง ในวันนั้นเมื่อพลานธงหลงกลอุบายของพลานคมจนพลาดท่าเสียทีต่อเพื่อนรักจนถูกผลักตกลงสู่ลำธารที่เต็มไปด้วยฝูงจระเข้ยักษ์ในนาทีแห่งความเป็นความตายพลานธงยังดิ้นรนเพื่อค้นหาทางรอดให้กับตนเองแม้ว่าความหวังจะลางเลือนริบหรี่ แต่ขอเพียงปรากฏหนทางรอดเพียงส่วนเสี้ยวรำไร เขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นห้วงแห่งความตาย เมื่อร่างถูกผลักตกลงมาสู่ผิวน้ำพลานธงจึงรีบมุดตัวพาร่างลงสู่ใต้ผิวน้ำให้ลึกที่สุดด้วยเหตุผลเพียงแค่ต้องการหลบหนีจากการจู่โจมของจระเข้ยักษ์ที่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ เมื่อดำดิ่งมาลึกจนเกือบถึงพื้นดินใต้ลำธารพลานธงจึงตะเกียกตะกายพุ่งร่างเข้าหาฝั่งอย่างเร่งร้อนแข่งกับฝูงจระเข้ยักษ์ที่เริ่มแหวกว่ายหมายจู่โจมและลมหายใจที่มีอยู่เพียงจำกัด ข้อจำกัดของพลานธงคือไม่สามารถที่จะลอยขึ้นไปผลัดเปลี่ยนลมหายใจบนผิวน้ำได้ เนื่องจากฝูงจระเข้ยักษ์ที่ลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำอีกหลายตัว เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเพียงลมหายใจอยู่เพียงอึดใจเดียวที่จะดิ้นรนเอาชีวิตรอด บริเวณที่พลานธงตกลงมานั้นเป็นกลางลำธารเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะมุดน้ำแหวกว่ายเข้าหาฝั่งทางด้านใดก็ตาม เขาจะต้องเคลื่อนไหวให้ประสบผลในลมหายใจเพียงอึดเดียว ซึ่งในความเป็นจริงพลานหนุ่มไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยจะกระทำได้ นี่ยังไม่รวมถึงอันตรายที่ต้องคอยการหลีกเลี่ยงการติดตามพัวพันจากฝูงจระเข้ยักษ์อีก เพราะฉะนั้นความหวังในการมีชีวิตรอดนับว่าเลือนรางเต็มที แต่ในเมื่อยังมีโอกาสรอดให้พอได้ดิ้นรน อย่างไรอุปสรรคจากพยันตรายที่ขวางหน้าไม่สามารถบั่นทอนความมุ่งมั่นของพรานหนุ่มให้สั่นคลอนลงได้ ร่างกายจึงคล้ายปลาปราดเปรียวพุ่งตัวแหวกว่ายไปอย่างรวดเร็ว พลันนั้นจึงรู้สึกได้ว่ามีพลังหมุนวนของกระแสน้ำพุ่งทะลักเข้ากระแทกร่างของตน เพราะพลานธงล่วงรู้ได้ในทันทีจากประสบการณ์การต่อสู้จากครั้งก่อนว่าฝูงกุมพีเริ่มเปิดฉากจู่โจมแล้ว เนื่องจากฝูงกุมพีมีมากมายหลายตัวเกินไปจนใจที่เขาไม่สามารถต่อสู้พัวพันกับตัวใดตัวหนึ่งได้เพราะจะเป็นอุปสรรคถ่วงการหลบหนีของเขาให้เชื่องช้ายิ่งขึ้น แต่จระเข้ยักษ์ก็แหวกว่ายพุ่งเข้าใส่ร่างของพลานธงอย่างรวดเร็วเต็มกำลังแต่ปฏิกิริยาของพลานธงก็ไม่เชื่องช้าพลันพุ่งร่างทะยานพรวดขึ้นไปอยู่เหนือร่างของกุมพียักษ์จนร่างใหญ่โตของมันพุ่งลอดใต้เท้าของเขาไปอย่างเฉียดฉิวจนสัมผัสได้ แต่แรงพุ่งตัวของจระเข้ยักษ์กลับก่อเกิดพลังหมุนวนของกระแสน้ำหมุนกระแทกร่างของพลานธงลอยไปกระแทกกับกำแพงหินที่ตนและพลานคมใช้เป็นเส้นทางสัญจรข้ามลำธารเข้าสู่ใจกลางส่วนลึกของป่าดำ พลานธงรีบดีดตัวออกห่างจากกำแพงดินเพื่อเตรียมตัวแหวกว่ายต่อไป แต่ต้องสะดุดใจเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังฉุดรั้งสายหนึ่งที่เกิดขึ้นจากกำแพงดิน พลานธงรีบหันกลับไปมองด้วยความประหลาดใจจึงพบว่าที่ฐานกำแพงดินในทุกระยะระยะ ห่างประมาณ 3-5 วาจะมีช่องโพรงเป็นทรงกลมกว้างประมาณ1 ศอกเพื่อถ่ายเทน้ำจากลำธารทั้งสองฝั่งให้ไหลผ่านถ่ายเทถึงกันได้ จึงเกิดปฏิภาณวูบมองเห็นความหวังที่จะมีชีวิตรอดสว่างรำไร จึงหมุนร่างคว้างพุ่งตัวเข้าหาช่องโพรงอย่างรวดเร็วราวปลาไหลปราดเปรียว แต่ในขณะที่พลานธงกำลังจะมุดร่างเข้าไปในโพรงหินพลันสัมผัสได้ถึงแรงกระแทกที่แหวกพุ่งมาทางด้านหลัง จึงล้มตัวลงนอนราบไปกับพื้นดินโคลนใต้ลำธารจระเข้ยักษ์ตัวหนึ่งจึงพุ่งตัวปราดผ่านเหนือร่างของเขาไปอย่างรวดเร็ว จนหนังท้องสีขาวเหลืองนวลของมันเฉียดผ่านร่างของเขาไปในระยะประชิด พลานหนุ่มมือดีแห่งหมู่บ้านดงไพรดำไม่ปล่อยโอกาสอันดีให้หลุดรอดผ่านพ้นมีดสั้นลงอาคมในมือพลันเคลื่อนไหวแทงพรวดออกไปที่ท้องของมันเต็มแรง ปากแผลถูกกรีดเปิดกว้างเป็นทางยาวเลือดสีแดงฉานหลั่งไหลรินฟุ้งกระจายจนน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน จระเข้ยักษ์ใหญ่ดิ้นพล่านอย่างเจ็บปวดม้วนตัวฟาดหางอย่างทุรนทุรายแต่พลานธงก็อาศัยช่องว่างพลิกตัวพุ่งร่างมุดเข้าสู่ช่องโพรงที่ฐานกำแพงดินไปได้อย่างปลอดภัย จระเข้ยักษ์ทั้งหมดเมื่อเห็นเขาพลัดตกลงสู่ลำธารทางด้านซ้ายมือของกำแพงดินจึงพากันแหวกว่ายไปรวมตัวกันอยู่ทางฝั่งซ้ายด้านที่พรานธงร่วงหล่นลงไปหวังล่าเหยื่อโอชะเช่นเขาเป็นอาหาร แต่เมื่อพรานธงพบช่องโพรงที่ฐานกำแพงดินโดยบังเอิญเมื่อมุดลอดผ่านออกมาอีกด้านของกำแพงดินจึงไม่ปรากฏร่างของเหล่ากุมพียักษ์ให้เห็นจึงคลายใจลง พลันรวบรวมพละกำลังแบกว่ายเข้าสู่ฝั่งอย่างปลอดโปร่ง มีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ซึ่งในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวต่อจระเข้ยักษ์อีกต่อไป เพราะตัวของมันใหญ่กว่าช่องโพรงหินที่ฐานกำแพงดิน จึงไม่อาจมุดลอดติดตามมาได้ เมื่อขึ้นจากฝั่งมาได้แต่ก็ไม่เห็นเงาของพรานคมเสียแล้วเมื่อผ่านการพักผ่อนเพียงชั่วครู่จึงตัดสินใจติดตามพรานคมออกจากป่าดำไปด้วยความคลั่งแค้นเมื่อออกจากป่าดำมาได้อาจเป็นเพราะสัญชาตญาณของพรานนักล่าที่สิงสถิตอยู่ในร่างจึงบังเกิดลางสังหรณ์อัปมงคลขึ้นจนหวาดหวั่นวิตกจึงตกลงใจที่ยังไม่จัดการสะสางกับพรานคมในทันทีแต่เลือกที่จะซ่อนตัวปกปิดร่องรอยของตนเอาไว้เพื่อลอบสังเกตความเคลื่อนไหวและสถานการณ์โดยรวมก่อนจึงค่อยตัดสินใจลงมือ และในคืนนี้เป็นคืนที่สองที่เขาลอบมาหลบซ่อนสังเกตพฤติกรรมของพรานคมและเมื่อครู่ที่เห็นพฤติกรรมของพรานคมที่สำนึกผิดและพร้อมที่จะฆ่าตัวตายเพื่อไถ่ถอนบาปกรรมที่ได้กระทำอย่างผิดพลาดความคลั่งแค้นทั้งมวลที่มีต่อพรานคมจึงลดทอนลงไปกว่าครึ่งจึงเผยตัวออกไปเล็กน้อยเพื่อยับยั้งการตัดสินใจฆ่าตัวตายของพรานคม และการตัดสินใจอีกครั้งที่ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือพรานคมให้รอดพ้นวิกฤตอันตรายจากสัตว์นรกซึ่งเพียงเหตุผลข้อนี้ก็นับได้ว่าพรานธงมีน้ำใจสูงส่งยิ่งนัก พรานธงกระโจนเข้าใส่ร่างของพรานคมอย่างรวดเร็วพรานคมผงะเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ทันหลบหลีกร่างของตนก็ถูกสองแขนที่แข็งแกร่งของพรานธงกอดรัดจนล้มกลิ้งไปกับพื้นหลายตลบ แต่ก็สามารถรอดพ้นจากการจู่โจมของสัตว์นรกได้อย่างทันท่วงที พรานคมอุทานเรียกชื่อของเพื่อนรักออกมาคำหนึ่งแต่พรานธงกลับไม่ได้ใส่ใจ ใบหน้ายังคงเรียบเฉยไว้ไร้ความรู้สึกคล้ายคนหัวใจตายด้านเมื่อผุดลุกขึ้นจากการกอดรัดกับพรานคมก็พุ่งร่างออกห่างเพื่อหลอกล่อสัตว์นรกโดยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อพร้อมกับดึงมีดสั้นลงอาคมมากระชับแน่นอยู่ในมืออย่างทะมัดทะแมง เมื่อสัตว์นรกจู่โจมครั้งแรกผิดพลาดมันจึงหันร่างกลับมาอีกครั้งจากนั้นวิ่งเหาะๆตามร่างของพรานธงไปอย่างกระชั้นชิด หวังตะปบให้ดับดิ้นในกรงเล็บเดียว เมื่อมันตามติดร่างของพรานธงมาจนใกล้ระยะประชิด มันจึงกระโดดเข้าใส่แผ่นหลังของพรานธงด้วยความรวดเร็วอย่างน่าใจหายใจคว่ำ แต่พรานธงก็สมกับเป็นพรานมือดีชั้นเชิงแพรวๆล่วงรู้ดีว่าตนไม่อาจปะทะกับสัตว์นรกได้ด้วยกำลังจึงได้ใช้กลยุทธ์พลิกแพลงหลอกล่อเพื่อคอยหาโอกาสช่วงชิงลงมือ เมื่อมันกระโจนเข้าใส่ทางด้านหลังของพรานธงจึงเป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้แต่แรกแล้วจึงโน้มร่างลงต่ำกลิ้งตัวไปตามพื้นดิน ร่างอัปลักษณ์ของสัตว์นรกที่กระโจนเข้ามาทางด้านหลังจึงลอยผ่านร่างของเขาไปอย่างเฉียดฉิว พลานธงเคยมีประสบการณ์การต่อสู้กับมันมาแล้วในป่าดำในครั้งนี้จึงช่วงชิงโอกาสเป็นมั่นเหมาะในขณะที่มันกระโจนลอยตัวผ่านร่างของเขานั้นมีดสั้นลงอาคมในมือจึงเสือกแทงออกใส่ช่วงท้องของมันอย่างแม่นยำแต่เนื่องจากร่างของมันกระโจนมาอย่างรวดเร็วมีดสั้นลงอาคมที่แทงออกไปจึงบิดเบือนเล็กน้อย คมมีดจึงทำได้แค่เพียงกรีดผ่านผิวหนังตรงท้องของมันเปิดบาดแผลยาวเพียง2 นิ้วเท่านั้น แต่ก็นับว่าเรียกเลือดหลั่งไหลออกมาได้บ้าง พลานธงพลิกตัวขึ้นมายืนเผชิญหน้ากับมันอย่างห้าวหาญ จากประสบการณ์ที่เคยเผชิญหน้ากับมันมาแล้วทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมรอบคอบรัดกุมมากยิ่งขึ้น พลานธงและสัตว์นรกในเวลานี้อยู่ในสภาพที่เผชิญหน้ากันในระยะห่างเพียง2 วา หนึ่งคนหนึ่งเดรัจฉานร้ายยังไม่มีฝ่ายใดเคลื่อนไหวคล้ายต่างรอคอยให้อีกฝ่ายลงมือก่อน พลานธงยังเยือกเย็นยิ่งเมื่อสัตว์นรกไม่เคลื่อนไหวเขาก็ไม่ผีผลามยังยืนหยัดไว้อย่างหนักแน่น ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นพลานธงหรือพลานคมยังสำนึกตัวดีว่าไม่สามารถโค่นสัตว์นรกอุบาทตัวนี้ลงได้ หากไม่มีมีดสั้นลงอาคมซึ่งเปรียบเสมือนเขี้ยวเล็บเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาเพราะฉะนั้นยุทธวิธีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเอาชนะมันได้คือต้องอาศัยจุดเด่นของตนเองคือความปราดเปรียวพลิกแพลงเพื่อหลอกล่อแล้วจึงหาโอกาสช่องว่างให้เกิดประโยชน์จากมีดสั้นลงอาคมจู่โจมลงมือขั้นเด็ดขาด สัตว์นรกคล้ายล่วงรู้ความในใจของพรานธงมันจึงยังไม่ลงมือจู่โจมเช่นกันมันค่อยๆเดินเหาะเยืองย่างไปมารอบกายของพรานธงในระยะห่าง2 วาซึ่งในระยะห่างประมาณนี้นับว่าเป็นอันตรายต่อพรานธงเป็นอย่างยิ่งเพราะยังอยู่ในระยะการจู่โจมของมัน ระยะห่างเพียงแค่2 วามันกระโจนเพียงครั้งเดียวก็สามารถเข้าถึงตัวของพรานธงได้อย่างง่ายดายซึ่งเป็นการสร้างความกดดันต่อพรานธงหลั่งเหงื่อเย็นเยียบชโลมกายจนชุ่มโชก พฤติกรรมเช่นนี้ของมันนับว่าสัตว์นรกมีความเฉลียวฉลาดเกินสัตว์ธรรมดาทั่วไป แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดสำหรับพรานธง นั่นเพราะพรานธงล่วงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาทั่วไป แต่มันเป็นสัตว์อาคมที่มีฤทธิ์แก่งกล้าซึ่งเกิดจากผู้ทรงวิทยาคมร่ำเรียนเดรัจฉานวิชาผิดแนวทางจึงกลายร่างเป็นสัตว์สยองอัปลักษณ์เพราะฉะนั้นในความรู้สึกและความคิดของมันจึงมีความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ผสานอยู่ด้วย มีเพียงประการเดียวที่เขายังขบคิดไม่เข้าใจนั่นคือทั้งเขาและพรานคมร่วมมือกันสังหารมันแล้วจึงฝังศพของมันเป็นที่เรียบร้อยที่ใจกลางส่วนลึกของป่าดำแล้วทำไมมันจึงสามารถฟื้นคืนชีพย้อนกลับมาอาละวาดได้อีก ด้วยความครุ่นคิดอย่างสับสนพรานธงจึงเผลอไผลชำเลืองมองไปที่ร่างของพรานคมเพียงชั่วครู่ที่สมาธิคลาดเคลื่อนสัตว์นรกก็ฉวยโอกาสลงมือจู่โจมอย่างทันควันรวดเร็วปานสายฟ้า แต่พรานธงก็ไม่เสียทีที่เป็นพรานมือดี เมื่อหางตาชำเลืองเห็นสัตว์นรกคู่อริพุ่งกระโจนเข้าใส่เขาจึงโยกร่างหลบด้วยความปราดเปรียว แต่อย่างไรการเคลื่อนไหวก็ยังเชื่องช้ากว่าสัตว์นรกที่จู่โจมมาอย่างรวดเร็ว ที่ไหล่ซ้ายจึงถูกกรงเล็บของมันตะปบใส่จนเลือดสาดกระจาย บาดแผลสาหัสไม่น้อย พลานธงร่างส่วนเซจนแทบทรุดลงเมื่อชำเลืองเห็นสัตว์นรกจู่โจมตามติดมาเป็นคำรบที่สอง เขาจึงโยกร่างหลบหลีกออกไปทางด้านข้างอย่างทุลักทุเลแต่ก็รอดพ้นการจู่โจมจากมันไปได้ แต่ในครั้งนี้พลานธงยังมีโอกาสสะบัดมีดสั้นลงอาคมฟันเข้าใส่ร่างของมันอีกหนึ่งแผลจนเลือดสาดกระจาย เสียงของสัตว์นรกคำรามก้องด้วยความเจ็บปวดดวงตาสีแดงฉานจ้องมองอย่างเกรี้ยวกราดดุร้ายแม้แต่พลานธงยังลอบสั่นสะท้านในใจพลางครุ่นคิดว่าด้วยความพยาบาทที่รุนแรงของมันหากมันเปิดฉากจู่โจมอีกครั้งคงต้องดุดันสุดเปรียบปาน เหตุการณ์ที่พรานธงต่อสู้กับสัตว์นรกอย่างดุเดือดเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเพราะฉะนั้นเสียงการต่อสู้เสียงคำรามคำรนของสัตว์นรกย่อมต้องดังกึกก้องจนสถานราตรี เครือสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้ยินเสียงคำรามของสัตว์นรกคราบน้ำตายังคงเปลือเปื้อนใบหน้าเนื่องจากการร่ำไห้เพราะการจากไปของพรานธงทำให้เธอต้องร่ำไห้จนกระทั่งหลับไหลไปพร้อมกับคราบน้ำตา ทุกประการย่อมเป็นสิ่งที่พรานคมเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาด้วยความเคารพและศรัทธาที่มีต่อพี่ชายเธอจึงเชื่อใจในทุกถ้อยคำที่พรานคมหลอกลวงอย่างสนิทใจ 2-3 วันที่ผ่านมาเธอเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียใจต่อการจากไปของพรานธงจนกระทั่งบัดนี้เธอเพิ่งทราบว่าความรักที่เธอมีต่อพรานธงนั้นลึกซึ้งเพียงใด ความรักมันก็เป็นเช่นนี้ต้องรอจนพลัดพรากจึงจะล่วงรู้ถึงคุณค่า เธอเคยเผชิญหน้ากับสัตว์นรกมาแล้วเมื่อได้ยินเสียงขู่คำรามของมันถึงเริ่มมั่นใจได้ว่ามันออกมาอาละวาดอีกครั้ง และเมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้จึงคาดเดาว่าพลานคมกำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์นรกอย่างดุเดือด เธอกลิ่งเกรงว่าพี่ชายที่กลับกลายเป็นคนทุพพลภาพจะพลาดท่าเสียที เธอจึงรีบผุดลุกขึ้นตรงเข้าไปคว้าปืนลูกซองยาวของพลานคมที่วางเอาไว้และบรรจุกระสุนเอาไว้พร้อมสับพลุนพลันพุ่งกระโจนลงจากเรือน ภาพแรกที่เธอเห็นเป็นภาพที่สร้างความแตกตื่นตะลึงทั้งหวาดหวั่นและปลาบปลื้มปิติเนื่องเพราะสิ่งที่เธอเห็นนั่นก็คือพลานธงชายคนรักของเธอที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่น่าหวาดหวั่นนั่นคือการที่เขากำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์นรกที่ร้ายกาจที่พร้อมจะทำร้ายเข่นฆ่าสังหารเขาได้ตลอดเวลา จริงอย่างที่พลานธงคาดคิดสัตว์นรกลงมือจู่โจมอีกครั้งด้วยความรวดเร็วดุดันปานพายุกันโชกคลุมคลั่ง มั่นหมายว่าในครานี้ต้องกระชากวิญญาณของพลานธงให้หลุดลอยออกจากร่างให้ได้ พลานธงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวไม่หลบหลีกแต่รอคอยจังหวะให้มันจู่โจมเข้ามาใกล้จึงเอี้ยวตัวไปทางขวาเบี่ยงร่างหลบเลี่ยงกรงเล็บของมันที่ตะปบออกมาจากนั้นมีดสั้นลงอาคมที่อยู่ในมือจึงแทงพรวดออกไปในแง่มุมและทิศทางที่คาดไม่ถึง ปากข้อใส่ลำตัวด้านซ้ายของมันอย่างแม่นยำจนใบมีดจมหายไปครึ่งเล่มปากตรึงอยู่ที่ร่างของมันแต่ร่างของพลานธงก็กระเด็นลอยคว้างออกไป เมื่อสัตว์นรกตวัดกรงเล็บกลับมาตะปบใส่ทันควันเมื่อร่างตกกระทบพื้นจึงกระอักเลือดออกมาทางปากและจมูกดวงตาพร่าลายมึนงงเจ็บปวดจนแทบสิ้นสติ เสียงเครือร่ำร้องเรียกชื่อของตนและวิ่งเข้ามาใกล้ พลานธงฝืนข่มความเจ็บปวดยันร่างลุกขึ้นมาจึงมองเห็นพลานคมสะอึกปราดเข้าไปรับมือกับสัตว์นรกเพราะกลิ่งเกรงว่ามันจะเข้ามาทำร้ายซ้ำเติมพลานธง แต่ด้วยความที่พลานคมเท้าซ้ายพิการจึงขาดความคล่องแคล่วและปราดเปรียว ในเวลาไม่นานก็ถูกสัตว์นรกตะปบกรงเล็บใส่ถึง 3-4 ครั้งแต่ด้วยท่าทรหดจึงกัดฟันยืนหยัดสืบไปเพื่อเป็นการยืดเวลาให้พลานธงมีเวลาได้ตั้งหลัก แต่เมื่อถูกตะปบใส่อีกครั้งอย่างหนักหน่วงร่างของพลานคมจึงทรุดลงกับพื้นหลังเลือดชโลมธรณี พลานธงที่เห็นเช่นนั้นจึงวิ่งเข้าไปกระชากปืนในมือของเครือ พุ่งทะยานลอยตัวเข้าร่วมวงต่อสู้เพื่อหวังสกัดไม่ให้สัตว์นรกลงมือซ้ำเติมพลานคมที่กำลังบาดเจ็บหลงเหลือลมหายใจรวยริน เมื่อได้จังหวะและเป้าหมายที่ชัดเจนปืนลูกซองยาวในมือจึงสะบัดออกเล็งไปที่เป้าหมายแล้วจึงเหนี่ยวไกออกไปทันที กระสุนแหวกฝ่าอากาศพุ่งตรงไปด้วยความรวดเร็วกระแทกไปที่ร่างของสัตว์สยองจนร่างอัปลักษณ์ของมันผละลอยคว้างออกไปเกลือกลิ้งไปตามพื้นดินจนฝุ่นคละคลุ้งกระจาย แต่มันยังสามารถหยัดยืนกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง จ้องมองมาที่ร่างของพลานธงในตาแดงฉานวาวโรจน์ แต่แรงกระแทกของกระสุนปืนก็ส่งร่างของสัตว์นรกกระเด็นไปใกล้กับร่างของเครือที่กำลังยืนอยู่อย่างแตกตื่นตะลึง เมื่อสัตว์สยองลุกขึ้นมาได้อีกครั้งมันจึงเปลี่ยนเป้าหมายเหลียวไปมองร่างของเครือที่อยู่ใกล้ที่สุดจากนั้นมันจึงกระโจนเข้าใส่ร่างของหญิงสาวอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเช่นนั้นในช่วงเวลาที่คับขันระหว่างความเป็นความตายของหญิงคนรัก ทำให้เขาไม่มีเวลาให้ไตร่ตรองครุ่นคิดหากสัตว์สยองกระโจนเข้าถึงร่างของเครือ อย่างไรหญิงสาวก็ไม่พ้นหนทางตายอยู่ดี พลานหนุ่มผู้สูญเสียมือข้างซ้ายตัดสินใจอย่างฉับไวตวัดปืนในมือขวาอีกครั้งเมื่อปลายกระบอกปืนเบี่ยงตรงเป้าหมาย นิ้วที่กำลังจะลั่นไกออกไปต้องชะงักค้างกระทันหัน เมื่อร่างของพลานคมที่ถูกสัตว์สยองทำร้ายถูกตะปบด้วยกรงเล็บที่แหลมคมไปหลายครั้งหลายคราจนร่างล้มคว่ำลงไป ร่องรอยบาดแผลเกลื่อนกลาดจนสาหัสไปทั่วร่างเลือดไหลรินแดงฉานฉโลมพระสุธา แม้ร่างจะเจ็บปวดสาหัสสติใกล้ดับวูบแต่สายตาเมื่อมองเห็นร่างของสัตว์นรกพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของเครือน้องสาวจึงรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายดิ้นรนลุกขึ้นมายืนหยัดพร้อมเพ่นโผนพุ่งทะยานเข้าช่วยเหลือน้องสาว ร่างของพลานคมกระโดดลอยตัวเข้ามากอดรัดไปที่ร่างของสัตว์สยองอย่างดุดัน จนร่างของสัตว์นรกอุบาทที่กำลังลอยตัวพุ่งเข้าหาเครือถูกสองแขนของพลานคมกอดรัดผัวพันอย่างแน่นหนา พากันเป็นทิศทางลอยออกไปทางด้านข้างร่วงลงไปกระแทกกับพื้น แต่สองแขนของพลานคมยังคงกอดรัดเอาไว้อย่างเหนียวแน่น สัตว์สยองอัปลักษณ์ส่งเสียงกู่ร้องคำรามอย่างดุดันอ้าปากกว้างเผยให้เห็นคมเขี้ยวแหลมคมแข็งแกร่งอ้าปากหมายจะขบกัดไปที่ศีรษะของพลานคมที่นอนกอดรัดทับอยู่บนร่างของมันแต่พลานคมกลับยกท่อนแขนข้างซ้ายขวางกั้น คมเขี้ยวของมันจึงขบกัดลงมาที่ท่อนแขนทั้งกัดทั้งขย่ำจนเลือดเนื้อขาดวิ่นบาดแผลฉีกขาดฉกรรจ์ แต่มือขวาของพลานคมที่กระชับมีดสั้นลงอาคมเอาไว้แน่นแม้จะเจ็บปวดสติแทบจะดับวูบลงเพราะพิษบาดแผลที่กลาดเกลื่อนเต็มร่างแต่ก็ยังฝืนข่มความเจ็บปวดเอาไว้ ยกมือขวาที่กุมด้ามมีดขึ้นสูงกระหน่ำแทงลงไปที่ตำแหน่งหัวใจของสัตว์สยองอย่างรุนแรงหนักหน่วง 3-4 ครั้ง สัตว์สยองนรกพลันอ้าปากร้องก้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด ร่างของมันถังดิ้นรนสะบัดร่างของพลานคมจนกระเด็นลอยคว้างร่วงตกลงมากระแทกพื้นหนักหน่วงแต่ร่างของมันที่ถูกมีดสั้นลงอาคมปักตึงอยู่ที่หัวใจดิ้นพล่านดีดหมุนตัวตะเกียกตะกายเป็นวงกว้างอย่างทุรนทุรายก่อนที่ร่างอัปลักษณ์ของมันจะค่อยๆแน่นิ่งขาดใจตายไปอย่างทรมาน จากนั้นเมื่อร่างของสัตว์นรกเมื่อดับดิ้นสิ้นชีพแล้วพลันค่อยๆแปลเปลี่ยนรูปลักษณ์กลับกลายเป็นร่างของไอ้เปล่งชายฉกรรจ์ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่แสง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาจนกระทั่งพลานธงไม่สามารถสอดมือเข้าไปช่วยเหลือได้ทันการ ร่างของพลานคมสั่นกระตุกรุนแรงคล้ายกำลังดิ้นรนต่อสู้กับความเจ็บปวดและความตายที่กำลังกลายกล้ำ พลานธงวิ่งเข้าไปประคองเพื่อนรักที่กระอักเลือดออกมาอีกอึกใหญ่ สายตาที่รีเมื่อมองดูพลานธงด้วยความสำนึกผิดและวิงวอน แต่พลานธงก็เข้าใจในประกายตาของพลานคมอย่างลึกซึ้งเขาประคองร่างของพลานคมยิ้มอย่างรันทดที่มุมปากเล็กน้อยกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาว่า เอ็งจากไปอย่างวางใจเถอะเพื่อนรัก ข้าไม่เคยถือโทษโกรธเคืองเอ็งเลยคม ทุกประการที่เอ็งได้กระทำต่อข้าข้าให้อภัยเอ็ง พลานคมยิ้มอย่างตื้นตันร่างกระตุกแรงอีกครั้งพลานธงจึงกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาได้ยินกันแค่เพียงสองคนว่า เรื่องราวทุกประการที่เอ็งกระทำข้ารับรองว่าข้าจะไม่แพร่งพรายออกไปแม้แต่น้อยขอให้เอ็งวางใจเถอะเพื่อนรัก พลานคมยิ้มอย่างหดหู่จ้องมองหน้าพลานธงด้วยแววตาที่สำนึกแต่เจิดจ้าเป็นประกายข่มกลั้นความเจ็บปวดแค่นเสียงรอดไล่ฟันออกมาอย่างแหบโหยแผ่วเบา อย่าดึงมีดออกจากร่างของมันอย่าดึงมีดออก ร่างของเขาสั่นเกร็งรุนแรงอีกครั้งเมื่อเห็นเครือที่น้ำตานองหน้าทรุดร่างลงข้างกายสะอึกสะอื้นร่ำไห้ออกมาอย่างร้าวราน น้ำตาของพลานคมยอดพลานแห่งหมู่บ้านดงไพรดำจึงทะลักออกมาทางหางตาอย่างเจ็บช้ำรันทด กล่าวออกมาอย่างหดหู่และฝากไว้เป็นคำสั่งเสียสุดท้าย เครือ พี่ขอโทษที่อยู่ดูแลเอ็งไม่ได้ หญิงสาวไม่สามารถกล่าวคำพูดใดออกมาได้เพราะกำลังร่ำไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนา พลานคมเบือนหน้าไปทางพลานธงเพื่อนรักกล่าวออกมาเสียงแหบพร่าว่า ธง ข้าขอฝากเอ็งให้ดูแลเครือ น้องสาวของข้าด้วย ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว เมื่อกล่าวจบร่างของพลานคมจึงกระตุกแรงอีกครั้งแล้วจึงสิ้นใจตายในอ้อมแขนของพลานธง ทั้งพลานธงและเครือหลังจากการตายของพลานคมผ่านไปได้ระยะเวลาหนึ่งคนทั้งสองจึงตกลงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก่อนที่พลานคมจะสิ้นใจได้ย้ำเอาไว้ว่าห้ามดึงมีดสั้นลงอาคมออกจากร่างของไอ้เปล่งที่กลายเป็นสัตว์สยองคล้ายก่อนตายพลานคมอาจนึกเฉลียวใจได้บางประการที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพของมันจึงเน้นกำชับเอาไว้ทั้งเขาและเครือจึงปฏิบัติตามคำสั่งเสีย โดยฝังร่างของไอ้เปล่งโดยที่ไม่ได้ดึงมีดสั้นลงอาคมออกมาด้วย หลังจากการตายของพลานคมและสัตว์สยองที่อาศัยร่างของไอ้เปล่งเพื่ออาละวาดเข็นฆ่าผู้คน นับจากนั้นหมู่บ้านดงไพรดำจึงกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง และพลานธงก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์ตามที่เคยได้เอ่ยลั่นวาจาเอาไว้จวบจนกระทั่งสิ้นอายุขัย และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ